เฮ้ยทุกคน วันนี้ผมจะมาเตือนภัยร้ายใกล้ตัวน้องแมวของเรา นั่นก็คือช็อกโกแลตนั่นเอง ผมว่าพลางชี้ไปที่ช็อกโกแลตแท่งใหญ่ อะไรนะ ช็อกโกแลตอันตรายเหรอ เสียงใสๆของเพื่อนผมถามขึ้นด้วยความสงสัย ใช่แล้ว ในช็อกโกแลตมีสารที่ชื่อว่า theobromine ซึ่งเป็นพิษต่อน้องแมว แมวไม่สามารถกำจัดสารนี้ออกจากร่างกายได้ดีเท่าคน ทำให้มันสะสมและส่งผลเสีย แล้วถ้าแมวกินช็อกโกแลตเข้าไปจะเป็นอะไรหรอ เพื่อนผมถามต่อด้วยความเป็นห่วง อาการก็มีตั้งแต่อาเจียน ท้องเสีย หัวใจเต้นเร็ว ไปจนถึงขั้นชักและเสียชีวิตได้เลยนะ ผมอธิบาย ปริมาณที่อันตรายก็ขึ้นอยู่กับขนาดตัวของแมว และชนิดของช็อกโกแลตด้วย ดาร์กช็อกโกแลตยิ่งอันตรายกว่าช็อกโกแลตนม โอ้โห น่ากลัวจัง แล้วเราควรทำยังไง วิธีป้องกันง่ายๆเลย คือเก็บช็อกโกแลตให้พ้นมือแมว อย่าให้เขาเข้าถึงได้ ถ้าสงสัยว่าแมวกินช็อกโกแลตเข้าไป ให้รีบไปหาคุณหมอทันที สรุปง่ายๆ ช็อกโกแลตเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับน้องแมว ห้ามให้กินเด็ดขาดนะครับ ระวังกันด้วยนะทุกคน